เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางสายทหารใบที่สองนะครับ รอบนี้ให้เด่นเก้ามาครับ ปฏิทิน คำชะโนดนะครับ ปฏิทินใบนี้ให้เก้ากับห้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสี่ อีกชุดหนึ่งจะเป็นเด่นศูนย์กับหกครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เจ็ดหกหกเจ็ด ส่วนใบนี้จะเป็นปฏิทินของคำชะโนดกับมหาอุดนะครับ และทางใบต่อไปครับเป็นของขุนพันธ์นำโชคครับ ให้เด่นห้ารองหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกแปด และหกเก้า แปดห้าศูนย์ แปดหกศูนย์ แปดห้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง แปดห้าสาม แปดหกสาม แปดห้าเก้า แปดหกเก้า เงินล้านครับ เด่นหกกับเก้า เด่นจะเป็นเด่นหก หกแปด เก้าแปด สองแปด ห้าแปด หกสาม เก้าสาม สองสาม ห้าสาม หกเจ็ด เก้าเจ็ด สองเจ็ด ห้าเจ็ด หกสี่ เก้าสี่ สองสี่ และก็ห้าสี่ คัมภีร์สร้างบุญครับ เหนือให้เด่นหนึ่ง เด่นห้า และเด่นเจ็ด ส่วนชุดใต้ล่างให้เด่นห้า เด่นหก และเด่นเจ็ด เซียนเต๋าปะทะถุงเงินนะครับ ให้ชุดชนกันมาจะเป็นชนสี่กับแปด เด่นจะเป็นเด่นสี่ครับ ส่วนแนวทางใบนี้นะครับ สามตัวมาตัวนะครับ ให้เด่นศูนย์รองสองกับหกของทออัคราครับ ส่วนวันนี้เลิกเหนือให้เด่นห้ากับสาม ส่วนเด่นใต้ให้ศูนย์กับเจ็ดนะครับ เลขดวงดาวนำโชค เหนือให้สี่กับสอง ใต้ให้แปดกับห้าครับ เด่นแปดรองห้าเด่นสี่รองสองประมาณนี้นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็น สิบสอง ราศีครับ ให้ชุดประทะชนกันนะครับ ก็จะเป็นเด่นหก เหนือเด่นใต้ล่างหนึ่ง หกหนึ่ง สองหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกสาม สองสาม สี่สาม ห้าสาม หกเก้า สองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เลขนำโชคครับ เด่นสองกับเด่นเจ็ด เด่นจะเป็นเด่นสอง สองสี่ เจ็ดสี่ สองห้า เจ็ดห้า สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองสาม เจ็ดสาม แม่นจริงครับ เหนือใต้ให้เด่นสอง เด่นสาม เด่นศูนย์ เด่นจะเป็นเด่นสาม สามแปด สามเจ็ด สามเก้า สามหก ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า และก็ศูนย์หก ส่วนคู่รองจะเป็น สองแปด หกแปด สองเจ็ด หกเจ็ด สองเก้า หกเก้า สองหก หกหก ของทออัคราเช่นเคยนะครับ ให้เด่น เหนือใต้ศูนย์ รองสองกับหก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สองแปด หกแปด สองเก้า หกเก้า สองหนึ่ง หกหนึ่ง สองห้า หกห้า สองสี่ หกสี่ ปักธงชัยครับ เหนือให้หนึ่งกับสาม เด่นสาม เก้า สาม หก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เจ็ดสามหนึ่ง ห้าสามเก้า หนึ่งหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งหก เลขนำลาภโดยอาจารย์อูบางบอนเด่นแปดรองเก้ากับศูนย์ ส่วนใบนี้นะครับให้เด่นเก้ารองหนึ่งกับห้าครับ สามเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง สามเก้าห้า ห้าเก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด สามเก้า สามเจ็ด สามหก และก็เจ็ดหก ใบนี้นะครับเด่นให้เด่นห้ากับเจ็ดรองให้ หนึ่งกับหกนะครับสำหรับชุดเหนือใบนี้ครับ ปักธงชัยอีกหนึ่งชุดนะครับ ให้เด่นแปดรองเจ็ดเด่นจะเป็นเด่นแปดเป็นชุดสองตัวใต้ล่างนะครับ ชุดเดียวแปดเก้าครับ ส่วนชุดโครงสร้างจะเป็นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ชุดเด่นจะเป็นแปดศูนย์ แปดห้า และแปดสอง เลขนำลาภโดยอาจารย์ช้างครับ ให้เด่นเก้ารองศูนย์กับสี่ ส่วนใบนี้จะเป็นเลขนำลาภโดยเซียนโป้ยนะครับ ให้เด่น เอ่อ ให้หกให้สี่ให้สามนะครับ เด่นน่าจะเป็นเด่นสี่ประมาณนี้ เด่นสี่หรือเด่นสามนี่แหละนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นของอาจารย์กุ้งนะครับ ให้เด่นหก ให้เด่นหกเด่นแปดและก็เด่นสามครับ เลขชุดพิเศษนะครับ หนึ่งสิงหาคมให้เด่นสองเด่นห้าเด่นเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สี่สามเก้า เจ็ดสี่สาม ห้าเจ็ดหนึ่ง และสองห้าเจ็ด ใบนี้นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์ สี่หนึ่งเก้า ศูนย์สามห้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์สาม เจ็ดสาม ศูนย์ห้า เจ็ดหก ศูนย์แปด สี่หนึ่ง เก้าศูนย์ สี่ห้า เก้าสาม สี่เก้า เก้าหก ชุดดับเหนือใต้ครับ แนวทางของหลวงตาจันใบแรกครับ ให้เด่นสี่รองศูนย์เด่นจะเป็นเด่นสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด และก็ห้าแปดครับ ใบที่สองให้เด่นแปดรองสองเด่นจะเป็นเด่นแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด เก้าแปด ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสาม เก้าสอง และก็เก้าสาม ทั้งสองใบนะครับ ในวงกลมจะเป็นตัวเด่นและก็ตัวเน้นครับ